การที่เรามีสามีเป็นคนช่างเจรจา มันจะเป็นยังไงนะ คุณคะ ช่วงนี้เวลาแม่ทำอาหารน่ะ คุณบอกให้แม่ใส่พริกน้อยลงหน่อยนะ ฉันแสบท้องมากเลยอะ
ได้ดิ เดี๋ยวบอกแม่นะ แม่ครับ
จ้า
หลังจากเนี้ย แม่ทำกับข้าวใส่พริกน้อยหน่อยนะ ช่วงเนี้ยผมรู้สึกปวดท้องมากเลยอะ ถ้ากินพริกเข้าไปอีกอะกลัวมันจะหนักกว่าเดิมอะแม่
โอเค ได้จ้ะ แม่จะลดพริกลงให้นะ
ครับ เมื่อกี้ อุ้มบอกว่าจะมาช่วยแม่ล้างจานอะ แต่ผมก็บอกไปแล้วว่าเขาทำงานมาทั้งวันแล้ว ผมก็เลยอาสามาล้างแทน ดูดิแม่ ลูกสะใภ้แม่นี่คือแบบรักแม่มากกว่าผมอีก
แง่สิ ลูกสะใภ้แม่คนเนี้ยน่ารักเสมอ แล้วก็รู้ใจแม่มากกว่าแกอีกนะ
อืม จ้า
เสร็จกันหรือยังลูก
คุณคะ ฉันอีกสักพักเลยอะกว่าจะเสร็จ
แม่ครับรอแป๊บนึงนะผมท้องเสียเข้าห้องน้ำแป๊บ ผมเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ เดี๋ยวถ้าผมเข้าเสร็จเดี๋ยวผมบอกคุณ
คุณคะ วันนี้ฉันอยากกินหมูกระทะมากเลยอะ
ได้ดิเดี๋ยวผมมานะ แม่ครับ พอดีว่าเพื่อนผมมาจากต่างจังหวัดอ่ะเขาก็เลยนัดผมกับอุ้มไปกินข้าวข้างนอกอ่ะวันเนี้ยผมไปกินข้าวที่บ้านนะครับ
อ๋อ จ้าจ้า งั้นรีบไปรีบกลับนะ
ครับแม่
ขับรถดีๆด้วยล่ะ
ฉันถึงบ้านแล้ว โอเค โอเค เดี๋ยวโทรไป แม่คะ วันนี้วันเกิดแม่เหรอคะ
นี่อุ้ม คุณยังไงเนี่ยฮะ คุณลืมวันเกิดแม่ได้ไงอ่ะ ผมว่าแล้วคุณต้องลืมอ่ะ
แม่คะ คือหนู
คุณ คุณลืมซื้อเค้กให้แม่ผมไม่ว่านะแต่คุณลืมที่อยู่ของเราอีกอ่ะ คนส่งของเขาส่งผิดบ้านนะรู้หรือเปล่าอ่ะ เนี่ย ไอของขวัญที่คุณเตรียมจะให้แม่อ่ะคุณไปไว้ในตู้อ่ะแม่เห็นหมดแล้วเนี่ย เป็นไงล่ะ ความลับแตกหมด ผมบอกว่าผมเป็นคนเตรียมให้แม่ทุกอย่างแม่ไม่เชื่อผมเลย
น้ำหน้าอย่างแกนะ จะทำเรื่องแบบนี้ได้ ไม่เหมือนลูกสะใภ้ของแม่ ใส่ใจแม่ตลอด
ครับแม่ อุ้มอ่ะเข้าใจแม่มากกว่าผมอีกเนาะ
อุ้ม มานั่งนี่จ้ะลูก มานั่งกับแม่
ไหนๆก็มาครบแล้วอ่ะ ไม่ต้องจัดละ เป่าเค้กเลยดีกว่า
แกไปหาเทียนมาให้แม่ก่อนสิ
เออ ไม่เป็นไร เป่าเลย
อะไรเนี่ยมันสีอ้วน
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
แท้ที่จริงแล้ว การที่มีสามีช่างเจรจา จะทำให้ครอบครัวมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิม